รู้จักไหมเหรอ ไม่แน่ใจ
แฟนหนูเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็ก็เคยได้ยินบ้าง
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ไม่รู้
รู้ครับ ก็รู้จักฮะ
รู้จักครับรู้จัก
ก็ดูแบบดูเป็นคนฉลาดดูเป็นคนแบบว่าเออแบบคิดอะไรด้วยน่าจะเป็นเหตุผลมากกว่าแบบใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ผมว่าพวกนี้เขามี มีการพูดที่ดีอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ว่าแต่ก่อนก็รู้สึกว่าเรียนอะไรกันวะอะไรอย่างงี้
รู้สึกว่าเขาน่าจะเข้าถึงใจคนอื่นได้มากกว่าพวกเราเพราะว่าเขาอาจจะเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือว่าแบบทางจิตอะไรอย่างนี้มามากกว่า
คงประเทศไทยนี่ไม่ไม่ชัวร์แต่ถ้าเป็นต่างประเทศคงเป็นหมอจิตวิทยาที่แบบให้คำปรึกษาคนไข้อะไรอย่างงี้แต่ในเมืองไทยนี่ไม่ไม่เคยเห็น
เป็นจิตแพทย์หรือไม่ก็เป็นพวกที่ไอเนี่ยที่มันจะมีโทรศัพท์ไป ปรึกษาอะไรสักอย่าง
อืมน่าจะทำเกี่ยวกับพวกแบบรับคำปรึกษาหรือไม่ก็เป็นหมอที่แบบให้คนมานั่งคุยแล้วเราแบบสามารถช่วยเขาได้โดยแบบบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยา
แฟนหนูเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเรามีสกู๊ปพิเศษนะครับมาสัมภาษณ์รุ่นพี่คนหนึ่งนะครับเป็นรุ่นพี่ของเราที่จบไปแล้วครับก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อน พี่ชื่อพี่แม็กซ์นะครับอยู่เอกจิตคลินิกปีสามครับ
พี่ชื่อพี่พีครับอยู่เอกจิตปีหนึ่งครับ
ครับผมและที่ผมพูดถึงแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับก็คือมานั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้กับเราแล้วก็คือเป็นพี่ปั้นนะครับรหัสหนึ่งเจ็ดครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นานเกินไปหรือเปล่าครับ
พี่ปั้นช่วยแนะนำตัวกับน้องๆหน่อยครับ
อ๋อได้ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับน้องๆทุกคนนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเห็นหน้าตาอย่างนี้ใจดีนะครับ พี่ชื่อพี่ปั้นนะครับเอกจิตคลินิก รหัสก็ห้าสิบนะครับก็ไกลที่สุดเท่าที่รุ่นน้องพวกนี้จะหามาได้แล้วนะครับไกลไกลกว่านี้ก็ได้ดิบได้ดีไปกันหมดแล้ว
ครับก็
ครับ
ตอนแรกเริ่มแรกอยากให้พี่ปั้นเอ่อช่วยแนะนำ ว่าเอ่อพี่ปั้นเนี่ยตอนเรียนเนี่ยจบสาขาอะไรมาเออแล้วตอนเรียนเป็นยังไงแล้วตอนนี้พี่ปั้นทำงานอะไรแล้วบ้างครับผม
ครับ อืม อ๋อได้ครับก็พี่อ่ะอยู่คลินิกอืมก็จบคลินิกมาตอนจบก็น่าจะปีห้าสาม
ครับผมเรียนคลินิก ครับ
ก็จบมาได้สองปีแล้ว ก็ช่วงเรียนก็ค่อนข้างจะลำบากครับเพราะว่าคลินิกตอนนั้นนี่ไม่มีอาจารย์เป็นของตัวเองอ่ะเราใช้อาจารย์นอกหมดเลยอย่างเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอาจารย์เป็นอาจารย์ของเราเองแล้ว
อืม
อ๋อคือที่ใช้อาจารย์นอกคือเป็นอาจารย์ฝรั่ง
อ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็นอาจารย์พิเศษอาจารย์พิเศษ
อ๋อเป็นอาจารย์พิเศษเป็นอาจารย์พิเศษอ๋อครับเผื่อน้องไม่เข้าใจพี่ผมนึกว่า
อ๋อคุณน้องไม่เข้าใจ โอ้โหไม่ทันเลยเจออย่างนี้ไป
อ่ะครับต่อครับต่อ
อ่ะต่อเลยนะได้ก็เลยแบบแต่อาจารย์เขาก็ดีนะก็คือเป็นอาจารย์ที่แบบว่าศิษย์เก่าเราบ้างอะไรบ้างแต่คือเขาไม่ได้เป็นอาจารย์ประจำของที่นี่ไงเขาเขาก็ยินดีที่จะมาสอนแต่ว่าไม่ไม่ใช่อาจารย์ประจำก็ต้องไขว่คว้าหาเองหมด
อืม
ทั้งวิชาความรู้ทั้งเส้นทางชีวิตต่อไปจะเป็นยังไงคือไม่มีเลยไม่มีการบอกไม่มีการกล่าวคือทุกคนที่อยู่เนี่ย จบแล้วก็จะหายไปไหนก็ไม่รู้คือหายไปเลยอ่ะ
สับสูญ
เออก็คือแบบหายไปเลยส่วนอย่างที่บอกในเรื่องวิชาชีพก็เหมือนกันทั้งการเรียนการอะไรเนี่ยคือแบบใน เพราะว่าอาจารย์ที่สอนเนี่ยเป็นไม่ใช่อาจารย์ประจำไงเพราะงั้นเนี่ยืเขาไม่มีเวลามาติวมาสอนให้เราแบบได้ลงลึกมากเขาสอนเสร็จเขาก็ต้องกลับไปทำธุระของเขาอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะปากกัดตีนถีบครับเป็นยุคเป็นยุคมืดของคลินิกโดยแท้จริง
อ ม
<laughs> อยากอยากจะพูดอย่างนั้นเลยก็เลยจบมาแบบมึนๆงงๆ <laughs> แต่ด้วยความที่เราอยากอยากเรียนอยากทำงานตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็ แม่แม่พี่ก็ทำงานตรงนี้ด้วย
ครับ
อ๋อแนะนำหน่อยนะครับแม่แม่พี่ก็เรียนที่นี่แหละครับ
อ่าคณะอะไรครับ
<laughs> แม่พี่ก็จิตจิตคลินิกเนี่ยแหละครับ
อ๋อเหมือนกันเหรอครับ
ครับก็คือผมเป็นจิตคลินิกรุ่นที่สองครับของตระกูลนี้แม่แม่พี่ก็รหัสหนึ่งห้านะครับก็รู้จัก
อ๋อ
โหนานมาก
กันเอาไว้ครับก็เป็นจิตคลินิกแบบว่าตั้งแต่รุ่นแม่
คุณแม่
<laughs> ด้วยด้วยด้วยประโยชน์ตรงนี้ทำให้เราแบบรู้ได้ว่าแบบเราจะทำอะไรยังไงต่อไปในชีวิตอะไรเงี้ยพอจบมา พี่ก็เลยหางาน
ครับ
ด้วยความที่ว่าอยากทำเกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะก็เลยต้องแบบใช้เวลาหน่อย ก็หาหาส่วนใหญ่งานด้านนี้เนี่ย อธิบายหน่อยแล้วกันนะว่าด้านนี้มันจบมาเนี่ยมันคือยังไงบ้าง
ครับ
คือจบมาเนี่ยมันจะมีทุกวันเนี่ยมันจะมีสามด้านสามด้านใหญ่ๆเลยก็คือ อยู่โรงพยาบาลอันนี้เป็นด้านที่แบบแรกเริ่มเลยแบบคลาสสิกสุดแล้วก็คืออยู่โรงพยาบาล อย่างที่สองก็จะเป็นพวกสถานพินิจ อันนี้ก็เป็นแบบหลังๆที่เริ่มมีมาเป็นหน่วยเป็นงานเกี่ยวกับด้านหน่วยงานยุติธรรมครับและอย่างที่สามก็คือที่ที่พี่อยู่เพิ่งเปิดเลยจบมาได้แค่ปีเดียวแล้วก็เจอเพิ่งเปิดก็คืออยู่ศาลเป็นศาลเยาวชนและครอบครัวที่เขาเรียกกันศาลเด็กนะครับถ้าอย่างที่กรุงเทพนี่ก็จะอยู่ตรงสนามหลวง
อืม อืม
ก็คือเป็นงานที่สามเลยก็ซึ่งพี่ได้ตรงเนี้ยแต่ก่อนหน้านี้พี่ก็ทำงานที่อื่นมาก่อนแหละก็คืออยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลมาก่อน
เอาแต่แต่ตอนนี้โรงพยาบาลนั้นเจ๊งไปแล้ว
แล้วก็
พี่ปั้นออกเข้าไป
ว่าใช่เพราะว่าพี่ก็ไป
เข้าไปเจ๊งเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อ๋อไม่ไม่ใช่
อะเรา
อ๋อใช่นั่นแหละพี่อยู่โรงพยาบาลนั้นไม่ได้สักหกเดือนแล้วทีนี้ศาลนี่เขาเปิดสอบ คือต้องบอกก่อนเลยว่ามาทำงานสายคลินิกเนี่ยถ้าอยากตรงสายเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมาเป็น งานสายราชการอยู่แล้วครับเพราะว่าเอกชนเนี่ยรับน้อยสายคลินิกเนี่ยเอกชนรับน้อยแล้วก็ถึงถึงรับจริงๆเนี่ยคือแบบ
อืม
คุณต้องเก่งแบบแบบต้องเทพเลยอะต้องเทพจริงๆอะถึงแบบจะจะอยู่ได้อะเพราะงั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จบคลินิกมาก็ลงเอยด้วยชีวิต ในสายราชการทั้งนั้นครับ
ราชการ
ครับผม
อืม
แล้วอ่าผมขอถามนิดนึงได้ไหมว่า
ได้ครับ
ทำไมเริ่มแรกเนี่ยพี่ปั้นเนี่ยถึงอยากมาเรียนจิตวิทยาครับผม
อืมคือ มันเป็นเรื่อง คือในบ้านเนาะเป็นแรงบันดาลใจนะก็ว่าได้เพราะว่าอย่างที่บอกนะแม่แม่
อืม
แม่เป็น
พี่เนี่ยใช่แม่พี่ก็เรียนที่นี่แล้วแบบพี่ก็ชอบมหาลัยเนี้ยอยู่แล้วเพราะว่าพี่มาที่นี่ตั้งแต่แบบจำความได้แล้วอะคือว่า
โอ้
เออเพราะว่าเพราะว่าพ่อแม่พี่อะเขาแบบเหมือนแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะคนเดือนตุลาอืมเขาผ่านช่วงนั้นมาแล้วแบบพอมีช่วงงานแบบสิบสี่ตุลาเขาก็จะมาที่นี่ทุกปี
เข้าใจเข้าใจ อ่าครับ
แล้วคือคือถ้าคนถ้าเดือนอื่นก็คือไม่ใช่
คือ
ใช่ก็ก็จะมาที่นี่ไม่ได้
คน ก็จะไม่ใช่คนเป็นคนเดือนตุลาเฉพาะเฉพาะเดือนตุลาจะเป็นคนเดือนอื่นจะเป็น
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> อ่าใช่จะไปไม่ใช่ <laughs> หมายความว่าแบบคนที่ผ่านเหตุการณ์แบบสิบสี่ตุลามาเขา
อ๋อครับ
อ๋อ
เรียกคนเดือนตุลา อ่า
ครับ ต่อครับต่อครับทำไมถึงมาเลือกเรียนจิตวิทยา
<laughs> อ่าก็คือว่านั่นแหละส่วนหนึ่งก็คือว่า
ที่บ้าน
แม่พี่เองก็ก็เรียนด้วยแล้วพี่ก็รู้สึกสนใจอ่ะเคยถามแม่แหละว่าแบบเรียนอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนนะแบบจิตใจคนมันเป็นเพราะแบบอย่างที่เราเห็นเห็นกันใช่ไหมเรามองหน้ากันอย่างเงี้ยเราก็เห็นแต่หน้าแต่แบบเอ้ยเราไม่รู้หรอกข้างในคนเราคิดยังไงเอออะไรเงี้ยแล้วถ้าแบบช่วงนั้นเด็กๆเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้ามันจะมีศาสตร์หนึ่งเนี่ยที่มันอธิบายได้จริงๆว่าแบบ
ใช่
เขาคิดอะไรอยู่ในใจอะไรเงี้ยมันก็น่าจะดีนะอะไรเงี้ยมันน่าสนใจอะไรเงี้ยบางทีแบบเราไม่รู้หรอกเราไม่ค่อยเข้าใจคนไงบางทีแบบเขาทำอะไรเงี้ยเขาทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดยเฉพาะแบบพวกที่ บ้า <laughs> อืมหรือว่าพวกที่แบบว่าสังคมมาบอกเขาว่าอันนี้คือคนบ้าอะไรเงี้ยมันยิ่งน่าสนใจว่าแบบเอ๊ะทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับอ่า
<laughs>
แล้ว พี่อยากจะบอกอะไรน้องๆไหมครับที่กำลังจะเลือก จะเรียนจิตวิทยาดีไหมหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดีไหมเหรอ
ที่กำลังลังเลอยู่
ลังเล
ใช่
อยากบอกอะไรเขาไหม
อยู่ใช่ไหมอยากบอกว่าจิตวิทยาเป็นวิชาที่น่าสนใจมากถึงแม้ว่า น้องๆจะไม่ได้เรียนตรงนี้ถึงแม้ว่าน้องแบบจะไปเข้าอะไรตัวอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นวิชาที่น่าสนใจแบบอย่างน้อยคือแบบควรศึกษาพื้นฐานอะไรเอาไว้มันทำให้เราแบบดำเนินชีวิตได้แบบง่ายขึ้นจริงๆอืมมันทำให้เราเข้าใจคนเข้าใจมนุษย์บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นเขาต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอเราเรียนเนี่ยเราจะเข้าใจมนุษย์มากขึ้นแล้วแบบมันทำให้เราแบบใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ง่ายขึ้นจริงๆ
ครับ
ครับแล้วแล้วคือหลายคนสงสัยว่าเอ่อทำไมทำไมต้องจิตวิทยาธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ดีกว่าที่อื่นยังไงให้พี่ปันช่วยเสนอความเห็นหน่อย
อืม
เสนอความเห็นใช่ไหมโดยส่วนตัวพี่นะมันเป็นที่เนี่ย ตั้งมานานแล้วคือแบบว่า อ่าถ้าเอาตามถ้าเอาตามความคิดพี่อะมันตั้งที่แรก
ครับ
จริงๆแต่ว่าตามตำราที่บันทึกไว้เนี่ยเขาบอกว่า
อ่าฮะ
อีกที่หนึ่งไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
ครับ
<laughs> ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันตั้งก่อนแต่ความจริงแล้วก็ตั้งปีเดียวกันนี่แหละ
ใช่จบปีการศึกษาเดียวกัน
ใช่ คือตั้งพร้อมๆกันเลยนี่แหละเป็นที่แรกๆเลยเรื่องเรื่องความคลาสสิกเรื่องแบบการแบบริเริ่มเนี่ยที่นี่เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็คนของเราคุณภาพจริงๆถ้าไปตามหาอย่างวงการคลินิกเนี้ยได้เลยรุ่นแม่พี่เนี่ยคือแบบว่าแต่ละคนที่จบไปเนี่ยคือแบบเป็นคนดังๆในวงการทั้งนั้นหาได้เลยว่าแบบ จิตคลินิกของประเทศไทยเนี่ยก็มาจากสถาบันนี้ซะ
ครับ
มากมาย
คือทุกคนจบไปก็จะทำพวกพลุลำโพงดังที่ดังๆทำบางคนทำปืน
อ๋อใช่ ทำปืนด้วยเอาไว้ยิงแกไง
ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไงแหม
แต่เป็นคนดังจริงๆมีชื่อเสียงทางสังคมครับ
ใช่มีชื่อเสียงแล้วก็ที่นี่เนี่ย ที่นี่สถาบันแห่งนี้เนี่ยคือไม่ได้สอนแต่วิชาการไงเขาสอนถึง ชีวิตด้วยว่าเราอยู่ไปเนี่ย มันเป็นอย่างไรเพราะมีวิชาบังคับเนาะตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเราไม่ได้แบบเข้ามาแล้วก็แบบเอ้ยเราจิตวิทยานะแล้วก็เรียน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 เข้าไปจิตวิทยาคืออะไรแล้วเสร็จแล้วแบบจบไปก็แบบอยู่กับชาวบ้านก็ไม่ได้แบบเข้าใครก็ไม่เป็นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ นอกจากจิตวิทยาเรายังได้เรียนอย่างอื่นด้วย แล้วก็อาจารย์ที่นี่เนี่ย ตั้งใจสอนจริงอืมแล้วก็เข้าใจถึงธรรมชาติว่าแบบ วิชาชีพนี้จบไปแล้วมันต้องไปทำอะไรต่อ
ครับผมแล้วอ่าอยากอยากอยากถามว่าอ่าที่พี่ปั้นจบไปเนี่ย
อือฮึ
มีตอนไปทำงานเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่าที่คิดว่าแบบหนักๆมาก
อ๋อ หนักๆเลยนะก็เป็นปัญหาแบบ คลาสสิกมากตั้งแต่แบบสมัยรุ่นพี่แล้วก็คือว่าในเรื่องของจิตคลินิกเนี่ยมันเป็นวิชาชีพที่แบบเมืองไทยอ่ะยังไม่รู้จักแล้วแบบยังไม่ใช่ยังไม่ยอมรับมันเลยตรงนี้สมัยแม่พี่จบมาเนี่ยตำแหน่งที่ได้เนี่ยเป็นนักสังคมสงเคราะห์ด้วยซ้ำนะคือมันไม่มีตำแหน่งนักจิตวิทยาเลยต้องไปเป็นนักสังคมสงเคราะห์
ยังไม่ยอมรับ อืม
แล้วก็แบบ ก็เนี่ยแหละก็รุ่นพี่พี่ๆของพวกเราเนี่ยนะครับรุ่นแม่พี่เนี่ยแหละที่แบบจบๆกันมารุ่นแรกๆเลยก็แบบช่วยกันต่อสู้แล้วก็ปูทางให้จิตคลินิกมาจนถึงทุกวันเนี้ยมีทั้งสมาคมจิตคลินิกมีทั้งใบประกอบโรคศิลป์ตอนนี้ก็มีแล้ว แล้วก็รวมถึงตำแหน่งงานในด้านต่างๆอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยศาลเองก็เปิดรับนักจิตเองแล้วด้วยคือแบบ พี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า ลำบากอ่ะเพราะว่าเราอ่ะเพิ่งอยู่เพิ่งมาเพิ่งโตแล้วที่สำคัญคือคนไม่ยอมรับไอ้อย่างง่ายๆเนี่ยพี่เข้าไปอยู่ศาลอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่านักจิตคือใคร เอาไว้ทำอะไร ตรงนี้เนี่ยเป็นอุปสรรคแต่ว่า ถ้าเราอยากจะทำนี้จริงๆเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นน่ะว่าแบบ หน้าที่เราคืออะไรแล้วเราอะทำอะไรได้บ้างเราอยู่ตรงนี้เนี่ยพูดง่ายเราต้องพิสูจน์ตัวเองอะเยอะเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าครับ
ขออนุญาตถามนิดหนึ่งครับว่า
ได้ครับ
คืออย่างตรงที่พี่ทำงานในศาลเนี่ย
ครับ
ทำงานยังไงอะฮะ
อ๋อลืม
ก็จะพวกเก็บธูปจุดไฟจุดธูปครับอันนั้นศาลผมเหมือน
เออ
บวงสรวง
กันว่า
อันนั้นศาลเจ้าที่ไหนไม่ใช่ครับไออันนั้นศาลเจ้านะไม่ใช่ไม่ใช่ก็ของพี่เนี่ยเอาจริงๆเลยก็คือว่า
อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อครับ
เขาเรียกว่าเป็นส่วนของการให้คำปรึกษาคือ
For the sorries, oh the sorries of your soul, they are the worries, are the worries of my household. I hear the wind a howling at my swinging door, but at your house the weather's pleasant, nothing more. I am behind, I am behind. Oh, never mind, I will not pine, for I am mine. Oh, the time is near for you to romance every boy, while I am still a-learning how I should be coy. And you decided you would educate me while conversing over a nice spot of tea. I am behind, I am behind. Oh, never mind, I will not pine, for I am mine. I am behind, I am behind. Oh, never mind, I will not pine, for I am mine. I am behind.